Market Talk ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมค่ะมาชิมความอร่อยของไชโป๊หวานข้าวสารหอม เมืองคนงามบ้านโป่งโพธารามจังหวัดราชบุรีสวัสดีค่ะน้องว่าน
สวัสดีค่ะ
น้องว่านธนพรหยู่เอี่ยมนะคะเป็นทายาทรุ่นที่
ค่ะ
3 ของไชโป๊ตราชฎา
ใช่ค่ะ
เปิดขายกว่า 60 ปีแล้วคนกินนี่ต้องอายุ
ใช่ค่ะ
40 ขึ้น
ประมาณ <chuckles>
40 40 นะคะเรียกว่าขายดี
วัยรุ่นก็ทานได้ค่ะ
วัยรุ่นก็ทานได้แต่ว่าเป็นรสชาติดั้งเดิม
ใช่
original เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยสูตรนี้เนี่ยมันต้องมีสูตรเด็ดแน่ๆที่มันอยู่ได้นานขนาดนี้
ค่ะ
ทำไมถึงได้ครองใจ คนกินมาได้ยาวนานขนาดนี้คะ
คือจริงๆอันดับแรกน่าจะต้องเป็นเรื่องของรสชาติอะค่ะที่รสชาติของเราจะเป็นเน้นที่หวานเค็มกลมกล่อมค่ะแล้วก็กรอบธรรมชาติค่ะแล้วก็ที่สำคัญเราจะเน้นเรื่องของความสะอาดค่ะพิถีพิถันทุกขั้นตอนแล้วก็คัดเลือกวัตถุดิบอย่างดีมาให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรานี่ต้องถึงขนาดว่าต้องไปเลือกของสดของใหม่เอามาผลิตเป็นไชโป๊ให้กับคุณผู้ชมจะต้องไปเลือกหัวไชเท้าที่ดีที่สะอาด
ค่ะ ใช่ค่ะตัวเมล็ดพันธุ์เบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะจะ
ต่างๆอ๋อ
เป็นตัวที่ตัวไชเท้าสดอะไรเงี้ยค่ะที่มีเส้นใยมากอะไรเงี้ยค่ะให้
ค่ะ อ๋อต้องเลือกวัตถุดิบให้
ใช่
ดีๆไว้ก่อนเลย
ผิวสวยอะไรเงี้ยค่ะไม่ฝ่อค่ะ
ค่ะใช้เยอะไหมแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยใช้เป็นตันไหม
คือจริงๆมันจะเป็นฤดูมากกว่าค่ะคือหมายถึงว่าช่วงปลายปีถึงต้นปีจะเป็นช่วงแบบ
ค่ะ
มีเก็บเกี่ยว
ไชโป๊
ตัวผลิตผลใช่ใช้เท้าใช่ใช่ค่ะเป็นช่วงแล้วเราก็จะเหมือนดองกับเกลือไว้แล้วก็เหมือนทยอยเอามานำมาดองประมาณนั้นค่ะ
ให้ไชเท้า ค่ะ อ๋อคือมันไม่ได้ทำวันเดียวเสร็จไงมันต้องดองก่อน
ใช่จริงๆใช่ค่ะมันเป็นอะไรที่ทำพิถีพิถันมากค่ะ
ใช้ระยะเวลากว่าจะมาเป็นไชโป๊ผัดไข่ตามร้านข้าวต้มกว่าจะมาเป็นเมนูไชโป๊อร่อยๆเนี่ยมัน่ใช้เวลานานเหมือนกันนะกี่เดือนถึงผลิตเสร็จถ้าเกิดจากเริ่มจากการเอามาล้างหัวไชเท้าเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช้กี่เดือน
ใช่ ใช ใช่ อ๋อ คือจริงๆมันอยู่ที่มีตอนถ้ารวมเบ็ดก็ประมาณ3-4อาทิตย์ค่ะหมายถึงว่ารวมตอนดองเกลือด้วยนี่สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ให้มันแห้งหรือว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การดองก็คือจะแล้วแต่ตัวของไชโปด้วยชนิดอะค่ะใช้วิธีเขาเรียกว่าไงระยะเวลาไม่เท่ากันค่ะ
ค่ะ เดือนสองเดือน ค่ะ ทีนี้จะบอกว่าเรื่องของการทำให้อร่อยหรือว่าการทำให้คุณผู้ชมติดใจไม่ใช่เรื่องยากแต่การรักษาแชมป์ให้ยืนหนึ่งมายาวนานกว่า
อืม
60 ปีเนี่ยเรารักษามาตรฐานให้มันคงที่ตั้งแต่วันแรกที่ปีแรกที่เปิดจนถึง
ค่ะ ใช่
60 ปีนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เราก็จะพยายามรักษามาตรฐานเรื่องรสชาติเรื่องคุณภาพความสะอาดแล้วก็การบริการลูกค้าต่างๆคือเราให้ความสำคัญทุกจุดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใครที่เป็น ขอที่ชื่นชอบเมนูอาหารประเภทนี้เนี่ยนะคะก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะที่จังหวัดราชบุรีแดนนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องของไชโป๊เห็นบอกว่าลูกค้าเนี่ยซื้อไชโป๊ไปทำเป็นเมนูหลากหลายเป็นเค้กก็มีเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวหลังก็มีทำของหวานก็อาจจะมีเค้กบ้างมี
เขาไปทำอะไรที่เก๋ๆบ้าง เก๋เนาะ
ขนม
ค่ะ
ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะไส้สาคู
ขนมมงคลต่างๆ
ค่ะมีบ้างค่ะมีบ้างแต่หลักๆก็จะถ้าเกิดเมนูที่คนแบบนิยมเลยรู้จักกันเยอะก็คือพวกไชโป๊ผัดไข่ยำไชโป๊
นะคะ ค่ะ ค่ะ
แกงจืดไชโป๊
ค่ะ
จริงๆมันทำพวกไส้สาคูไส้ก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะแล้วก็ใส่ผัดไทยประมาณนี้
อ๋อ นะคะก็เรียกว่ายังเป็นอาหารที่ยอดนิยมที่ขาดไม่ได้สำหรับร้านข้าวต้ม
ใช่ค่ะยามเช้า
เมนูหลักของคนไทยยามเย็นยามเช้า
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยกิจการเขาบอกว่าตั้งแต่ปี 1957 มาทุกวันนี้ 2024 แล้วเนี่ย
ค่ะ
นอกจากขายในประเทศไทยมีส่งออกมีตลาดต่างประเทศไหมคะ
มีส่งออกด้วย มีด้วยค่ะ
ไปที่ไหนบ้างเอ่ย
ก็จะมีโซนยุโรปอะค่ะโซนออสเตรเลียแล้วก็มีฝั่งเอเชียค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ทายาทรุ่นที่3แล้วนี่นะคะเอามาขายออนไลน์เกือบทุกช่องทางไหมคะตอนนี้
ค่ะ อะค่ะเราก็มีShopee Lazada TikTok ค่ะก็คือมีทุกช่องทางเลยแล้วก็สามารถสั่งตรงกับทางร้านค้าก็ได้ค่ะ
มี LINE add แล้วด้วย
มี LINE แอดแล้วเดี๋ยวขึ้น
LINE add อะไรคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากสั่งตอนนี้
ก็คือ LINE นะคะ แอดที่แอดนะคะแล้วก็ชดาแฟนนะคะ CHADAFAN ค่ะ
ค่ะ ค่ะชาดาแฟนเลยนะคะหรือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
089-614-6767 นะคะอีกหมายเลขเบอร์หนึ่งนะคะอันนี้เขามีแต่เบอร์ซ้ำกันเนาะ
<chuckles> เน้นใจ
089-696-9626 นะคะ
ค่ะ
และก็ 089-616-1677 สั่งไปทั้ง3เบอร์เลยทุกช่องทางนะคะที่ใครที่อยากนำไปซื้อนะคะเอาไว้ทำข้าวต้มนะคะหรือว่าเอาไว้เป็นอาหารทานเล่นหรือทำเป็นดัดแปลงเป็นเมนูอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนอกจากผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นหัวไชโป๊หัวไชเท้าแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะก็จะมีตัวที่เป็นพวกผักกาดดองนะคะจะเป็นผักกาดดองเปรี้ยวผักกาดดองสามรสผักกาดดองเค็มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีส่วนของขิงดองเต้าเจี้ยวขิงดองสามรสค่ะเป็นเครื่องข้าวต้มยำเกี๊ยมฉ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพวกโซนที่เป็นหน่อไม้นะคะแล้วก็มีตังฉ่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากก็คือจะเป็นอาหารพวกประเภทอาหารแปรรูปหมักดองอะไรประมาณนี้ค่ะ
นะคะเพราะเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้วนะคะที่เปิดมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว
ค่ะ
เป็นการเลือกวัตถุดิบในท้องถิ่นไหมคะตัวนี้สร้างรายได้สร้างอาชีพไหม
ใช่ค่ะจริงๆสินค้าทั้งหมดอะค่ะเป็นเราเน้นจากเขาเรียกอะไรซื้อจากเกษตรกรจากชุมชนเพราะเป็นพืชผลทางการผลิตทางการเกษตรเนาะอันนี้ก็คือเป็นของไทย100%ใช้แรงงานของชุมชนค่ะแล้วก็เราจะเน้นเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ สร้างงาน
เขา สร้างงานสร้างอาชีพ
นะคะเมื่อเราขายได้คนในชุมชนเขาก็อยู่ได้อย่างมีความสุขเพราะเขามีรายได้นะคะวันนี้คุณสั่งไชโป๊ตาชดาเนี่ยคุณไม่ได้แค่ความอร่อยนะคุณได้ช่วยเหลือนะคะผู้ประกอบการนะคะตัวเล็กๆอย่าง
ให้ลูก ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องว่านละหนึ่งนะคะ
ค่ะ
และยังไปช่วยนะคะแรงงานของเรา
ใช่ค่ะ
ในจังหวัดที่บอกว่าเป็นแรงงานคนไทยในจังหวัดด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เกษตรกรด้วย
นะคะให้ได้มีรายได้และเกษตรกรผู้ปลูกด้วยผักขิงหัวไชเท้าต่างๆรายได้มันกระตุ้นเศรษฐกิจไปทั่วหน้าเลยนะคะ
ผู้ปลูกด้วยค่ะ ใช่ค่ะ แม่ค้าอะไรอย่างงี้ที่มารับของเราก็เป็นคนหาใช่ที่ขายในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อ๋อ ค่ะตอนนี้มีส่งเป็นรายย่อยทั่วประเทศไหมคะ
ตามตลาด ก็มีค่ะแล้วก็รับสมัครเพิ่มนะคะ
นี่นะคะใครต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะสั่งได้เลย
<laughs> ได้เลยค่ะ
ต้องขายตราชฎาเท่านั้นหรือว่าตีเป็น OEM เป็นแบรนด์อื่นได้ด้วย
จริงๆก็ถ้าในไทยก็ขายเป็นตาชฎาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า
ค่ะ
คนเป็นที่รู้จักแล้วระดับหนึ่งเนาะแล้วก็จริงๆก็เราก็รับผลิต
ค่ะ
OEM ด้วยค่ะถ้าลูกค้าสนใจอะไรเงี้ยอยากใช้แบรนด์ตัวเอง
ค่ะ
ขายในประเทศส่งออกหรือว่าใดๆร้านอาหารอะไรเราทำส่งหมดจริงๆเรามีแพ็กเกจใหญ่ด้วยค่ะที่เป็น
ค่ะ อ๋อค่ะ ร้านอาหาร
5กิโล 10กิโลก็คือจะราคาย่อมเยาขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็คือหมายถึงว่าด้วยปริมาณอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็น
เอาเป็นว่ามาคุยกันได้เลย
ใช่มาคุยกันได้เลย
คุณอยากได้ไซส์ไหนคุณอยากได้แบบไหนต่อเดือนนะคะโรงงานของน้องว่านจัดให้ได้หมดเลยนะคะอ่ะเขาบอกว่าให้ลองชิมดูแล
ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะขอเชิญ
จะให้ชิมตัวไหนน้องว่านหยิบเป็นจานมาเลยที่เน้นเลย
หยิบเป็นจานเลยเหรอคะจริงๆตัวที่ขายดีที่สุดที่คนรู้จักนี่เลยค่ะจะเป็นตัว
นี่ ตัวฝอย
ฝอยผัดไข่ค่ะแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ผัดไข่อาจจะอยากให้ชิมเป็นแบบเนื้อจริงๆเลยว่า
texture เลย
แกะออกมาปุ๊บคือรสชาตินี้ความสะอาดนี้คือที่จะได้มาค่ะ
ดูจากสีน่าทานมากคือขนาดไม่ต้องมีไข่อันนี้เรากินดิบได้เลยไหมที่จริง
ใช่ค่ะจริงๆคือมัน
กินดิบได้เลยอันนี้ไม่รู้นะนึกว่าต้องผัดก่อน
ใช่ เดี๋ยวหนูถือให้ค่ะ
เดี๋ยวขอหยิบเป็นชิ้นนี้นะคะ
อันนี้ก็คือไม่มีสีนะคะเป็นสีธรรมชาติใช่แล้วจะนี้ค่ะ
ธรรมชาติเราไม่ได้ใส่สีอะไรเลยนี่
ค่ะ
ชิมความกรอบนะคะ
ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ ขนาดเป็นเส้นถ้าหัวนี่คือแบบกรุบกรุบ อันนี้กรอบธรรมชาตินะคะ
กรอบหวานกำลังพอดีหวานอร่อยมากกินเล่นแบบเพลินได้เลยนะตัวเนี้ย
หวานเค็ม ค่ะ
อยากชิมแบบลูกเต๋า ลูกเต๋านี่ปกติเขาไว้ยำใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆของเราหวานเค็มแล้วเราก็แค่บีบ มะนาวซอยพริกหอมแดง
ตรงนี้เขาใช้ส่วนเดียวกันกับ ตัว แบบฝอยไหมคะหรือว่าใช้ส่วนตรงไหนของมัน
จริงๆก็คือจริงๆเราจะใช้เป็นหัวอย่างดีเลยค่ะแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋า
ก็คือวัตถุดิบเดียวกันหมดเพียงแต่จะหั่นรูปแบบไหนก็ตาม
ใช่ใช่ใช่เราก็จะต้องดูว่ารูปทรงนี้มันเหมาะกับการทำแบบไหนมันจะมีรายละเอียดที่ลงไปอีกลึกอะค่ะใช่
ค่ะการหมักดองก็เหมือนกันไหมคะอันนี้ชิมชิ้นใหญ่ๆแบบนี้น่าจะอร่อยนี่ดูฉ่ำน้ำมากเลยคุณผู้ชมแบบนี้นะ
อันนี้ครับ ใช่ค่ะ อันนี้จะหวานเค็มทุกอันเลย
น่ากินมากกินเลยนะคะ
ค่ะ
หวานแหลมกว่าเมื่อกี้นิดนึง
หวานเค็มค่ะ
กินเล่นก็ได้เหมือนกันนะใครชอบเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้ายำเนี่ยใส่พริกนิดนึงจะเหมาะมากของเขาอร่อยคุณผู้ชม
ใช่ซ่อนพี่
รู้สึกว่ารสชาติมันจะพอดีลงตัวกินเล่นได้ยิ่งแบบตอนนี้นึกถึงข้าวต้มแบบร้อนๆหม้อร้อนๆเลยนะคะ
ค่ะ ร้อนหิวเลยค่ะ
เลือกได้เลยนะคุณผู้ชมแล้วเป็นประเภทอันนี้เป็นอะไรเอ่ย น้ำพริกเหรอคะเป็นอะไร
พวกนี้จะเป็นค่ะก็คือเราจะมีการต่อยอดจากเนาะจากเดิมที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นไชโป๊ะค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
ทำเพิ่มเติมคือตัวน้ำพริกไชโป๊ค่ะจะมีอันนี้จะใช่อันนี้จะเป็นสูตรเจค่ะแล้วก็จะมีสูตรที่เป็น
น้ำพริกไชโป๊
ธรรมดาค่ะไม่เจซึ่งมีกระเทียมอันนี้ก็คือไม่มีกระเทียมประมาณนั้น
อ่ะ ค่ะ โอ้โหนะคะตอบรับผู้ที่ทานมังสวิรัติหรือว่าวีแกนได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่ อาหารเป็นมังหมดเลยค่ะเป็นมังสวิรัติหมดเลยส่วนแล้วก็เป็นเจด้วยค่ะถ้าเป็นไชโป๊กับผักกาดดอง
นะคะเป็นทุกวันนี้เนี่ยไม่ต้องถามถึงยอดขายแล้วนะคะถ้าเปิดมา60 ปีเนี่ยยอดขายอลังการแน่นอนทั่วประเทศเชื่อว่าทุกคนคงจะได้กินมาเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้นะคะโปรโมชั่นเขาบอกว่าสั่งเพิ่มได้เลยนะคะเดี๋ยวติดต่อทางหลังไมค์มีโปรให้แบบจุกๆแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะบอกว่ามาจากรายการ Talk Together ก็ได้ค่ะ
มีจุกๆใช่นะจากช่อง5รับรองนะคะน้องว่านให้โปรจุกๆแน่นอนวันนี้ร่วมงานกับบิทคลับเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆต้องขอบคุณนะคะทาง Biz Club มากๆเลยค่ะสำหรับโอกาสดีๆนะคะที่ทำให้
ค่ะ
สินค้าของเราอะค่ะหมายถึงสินค้าชุมชนเลยค่ะได้มายืนอยู่ตรงนี้เนาะก็คือเราก็เขาเรียกว่าไงเราก็ได้มีโอกาสที่จะได้เพิ่มช่องทางการตลาดมากขึ้นแล้วก็เหมือนได้รับความรู้เวลาเขามีโครงการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ
สร้างความเชื่อถือให้กับแบรนด์ของเราด้วยว่าแบรนด์ของเราเนี่ยไม่ใช่ของก๊อปนะ
ใช่ค่ะตาฉัน
ไม่ใช่เอากล่องไปข้างในไปซื้อจากร้านไหนมาใส่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้มันก็มีเยอะนะเดี๋ยวนี้หรือว่าสั่งไชโป๊ได้ทิชชู่อันนี้ไม่ใช่
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ
สั่งไชโป๊ได้ก้อนอิฐ
ได้
ไม่ใช่นะคะเราส่งจริงส่งแน่นอนเพราะว่าเปิดขายมาอย่างยาวนานไม่ให้เสียชื่อเสียงอย่างแน่นอน
ค่ะ แน่นอนค่ะ
และที่สำคัญเป็นการผลักดันนะคะสินค้าไทยให้เข้าสู่ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดราชบุรี
ใช่ค่ะ
เวลาไปราชบุรีของกินก็อร่อยเยอะมากเลย
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะอาหารประเภทออกจีนๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะร้านไหนก็แบบ คือคู่แข่งเราก็ค่อนข้างเยอะอะเนาะแต่วันนี้เรามายืนหนึ่งได้ด้วยอะไรคะ
ค่ะ ก็จริงๆก็คือเรื่องของรสชาติคุณภาพความสะอาดแล้วก็การบริการจริงๆมันคือ
ค่ะ
จะแจ้งว่าจะบอกว่ามันคือส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้แต่เพราะเราใส่ใจในทุ
รายละเอียด
กรายละเอียดจริงๆค่ะเพราะว่าเราทำสินค้าเหมือนว่าเราทานเองที่บ้านเรากินดียังไงเราก็อยากให้คนที่ลูกค้าของเราอะค่ะได้ทานดีๆแบบนั้นใช่ค่ะ
ของอร่อยแบบนี้ เหมือนกันส่งต่อไปยังทุกจังหวัดทุกภาคของประเทศไทยใครอยากได้ไชโป๊ยี่ห้อตราชฎาสั่งมาได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้หรือว่า LINE แอดก็เช่นเดียวกันนะคะชะดาแฟน CHADA แล้วก็แฟนมีแอดตัวแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะสั่งได้เลยสูตรต้นตำรับ60
ค่ะ
ปีจากจังหวัดราชบุรีของดีของเด็ดเขาเด็ดจริงๆเขาดีจริงๆนะคะสั่งมาได้เลยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้น้ำพริกบอกว่าตอนนี้ลดเหลือแค่75 บาท
ค่ะ
กระปุกถึง75 บาทกินเข้าไปเลยค่ะ
ค่ะพร้อมทาน
กินไปเลยค่ะหลายรอบหลายครั้งนะน้ำพริกของเขาเนี่ยไชโป๊หวานๆกรอบๆผสมกับความเป็นพริกที่ลงตัวและที่สำคัญนะคะเขาบอกว่ามังกินได้เจกินได้สูตรนี้ไม่ใส่กระเทียมแล้วก็มีสูตรสำหรับคนชอบกระเทียมก็สั่งได้เลยมีเผ็ดกลางเผ็ดน้อยให้เลือกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
2-3 รสชาติ 75 บาทเท่านั้นสั่งได้เลยนะคะคุณผู้ชมรวมถึงใครที่จะสั่งเป็นชุดข้าวต้มมีเป็นเซตด้วยนะคะ
ใช่ ชุดของขวัญของฝากปีใหม่ได้เลย
โอ้เนาะให้เป็นไชโป๊ก็เก๋เนาะเพราะอย่างไร
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้
เขาก็เอาไปทำกับข้าวได้จริงด้วยนะคะ
บางตัวก็คือพร้อมทานได้เลยค่ะจริงๆเรามีเซตเครื่องข้าวต้มด้วย
ค่ะ โอ้น่าจะมีแบบว่าผัดไข่มาให้พร้อมมือเว็บอย่างเดียว ถ้าทำได้ทำแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าคนยังชอบความ
เนาะ
fresh ของมันหมายถึงว่าเราก็เลยยังไม่ได้ไปแบบหมายถึงว่าพอใส่ไข่มันง่ายแต่เราก็อำนวยความสะดวกโดยการที่แบบว่ารสชาติทุกอย่างอะเป๊ะแล้วก็คือเติม
อ๋อ ไปแล้วใส่แค่อย่างเดียว
ก็คือหอมแดงนิดนึงแล้วก็ไข่แค่นั้นเลย
ไม่ต้องไปปรุงอะไรแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือปรุงมาให้เสร็จแล้วแบบนี้น่ากินมากนะคะถึงแบบเห็นข้าวต้มนะคะสัมผัส
จริงๆใส่แค่ไข่เลยก็ได้ค่ะ
ถ้าคนทำอะไรไม่เป็นคือไม่อยากเสี่ยงว่าฉันใส่น้ำปลาเยอะไปความหวานเยอะไปเราผัดธรรมดาอย่างนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ ผัดไข่ใช่ใส่ไข่ได้เลย
โอ้โหตอบโจทย์เด็กหอ
เด็กหอเด็กคนรุ่นใหม่เลยค่ะจริงๆแล้วใช่
คนคอนโดได้นะคะใช้แค่กระทะน้อยๆนะคะก็ไม่ต้องไปติดแก๊สอะไรมากมายผัดได้เลยผัดแบบไร้น้ำมันก็ได้อีกด้วยนะคะกระทะ
ใช่ ใช่ พร้อมทานก็มีด้วยค่ะ
โอ้โหนะคะแล้วมันฉีกซองพร้อมทานก็มีแบบยำมาเรียบร้อยแล้วด้านหน้า
ใช่ใช่ค่ะจะอยู่ฝั่งตรงนี้ใช่ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าหิ้วไปเมืองนอกก็ได้นะคะคิดถึงอาหารไทยหิ้วไชโป๊ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้โอ้โหไชโป๊ตราชดาเขาพัฒนาแล้วนะคะให้ตอบโจทย์ผู้รับประทานมากยิ่งขึ้นสั่งมาได้เลยนะคะคุณผู้ชมที่
ค่ะ จะมี
ชฎาแฟนนะคะวันนี้นะคะทั้ง4แบบนะคะ 5แบบ
ห้าแบบจะมีไชโป๊หวานจะไชโป๊หวานจะมีห้าแบบค่ะ
5แบบแล้วก็ยังมีแบบอื่นด้วยติดตามในเพจของชฎาแฟนก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณนะคะน้องว่านธนพรหยูเอี่ยมนะทายาทรุ่นที่3ของไชโป๊ตราชดาค่ะขอบคุณค่ะ
ชนิดหัวฝอยลูกเต๋าสับแหวน ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายดิบขายดีแล้วก็อยู่ไปให้คนไทยได้กินของอร่อยยาวๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือทั้งหมดค่ะของรายการ
ขอบคุณค่ะ โอ้ ค่ะ
Talk Together ประจำวันนี้นะคะเรียกว่าได้รับทั้งสาระความรู้ที่น่าสนใจและได้สามารถเพิ่มช่องทางการสั่งของอร่อยไปกินที่บ้านกันอีกด้วยนะคะช่วยเหลือประชาชนคนไทยกับทุกปัญหาของประชาชนใน Talk Together พบกันใหม่กับรายการ Talk Together วันพรุ่งนี้วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ